อ้าว <laughs> ยังอยู่ลุงมงคลหายตัวได้นะ <coughs> ถือว่าคำชมนะครับสนมหอยหอมนะครับนะ เอายังไม่400อีก9คนสุดท้ายนะครับแดงเบเล่2499โอ้ยคุยกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับนะกำลังทักทาย <coughs> เอาจุไลรัตน์นะครับอย่ามาบอกสวัสดีนะครับเพิ่งจะเห็นจุไลรัตน์นะครับ จุไลรัตน์นะครับอย่ามาบอกไซฟุตดีนะครับ92นะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะจะขอลงก่อนเอ้ามันหายไปไหนหนึ่งเมื่อกี้92นะครับนะ เอ้าใครกดผิด นะครับ392เหลือ391ขึ้นมาเป็น392นะครับหนึ่งตะวันสวัสดีครับคุณจุไรรัตน์นะครับโอ้ก็เพิ่งมาเจอกันตอนท้ายนะครับนะเอาแคตตี้พาลุย นะครับเดี๋ยวอย่าลืมไปช่องแคตตี้พาลุยนะครับแม่วิไลนะครับคุณแดงเบเล่สวัสดีค่ะนะครับนะ เป็นการทักทายในกลุ่มนะครับว่า นะครับนะ เดี๋ยวไลฟ์สดทั้งคืนเลย พี่พราวกดหรือยังครับนะครับแตงโมพาลุย นะครับอย่ามาบอกถามนะครับแคตตี้นะครับแท็กกี้พาลุยเนี่ย นะครับแคตตี้พาลุยกดหรือยังไม่รู้นะครับนะที่แน่ๆนะครับจุไลรัตน์นาขามนี่แหละ นะครับเมื่อก่อนนาขามเดี๋ยวนี้1659นะกดหนึ่งตะวันนะครับแคตตี้กดแล้วเวค้านะครับจริงอ่ะนะครับนะโอ้ยนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยนะครับรถสตอรี่นะครับนะวันนี้นะครับตอนหัวค่ำเนี่ยนะครับลุงมงคลก็เข้าไปดูท่านประธานรถนะครับไลฟ์สด ไลฟ์สดลุงมงคลก็ไปกดไลค์กดอะไรแต่ไม่กล้าพิมพ์นะครับนะไม่กล้าพิมพ์มาอายนะครับ อายท่านประธานรถนะครับอุ้ยท่านประธานรถสวยมากนะครับนะ คนสวยนะครับคนตัวเล็กๆในส่วนมากจะสวย นะครับไม่แก่เนาะไม่แก่นะครับตอนแรกลุงมงคลก็นึกว่านะครับโหนะครับ นะครับนึกว่าจะอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะครับนะครับแต่ไม่ตุ้ยนุ้ยนะครับนะตอนแรกลุงมงคลคิดว่าอ้วนตุ้ยนุ้ยนะครับนะแต่ไม่ตุ้ยนุ้ยเหมือนที่คิดเลยนะครับโอ้ยนะครับหุ่นนี่หน้านี่สวยนะครับคางเป็นคางเลยนะครับว่า นะครับคางเป็นคางคิ้วเป็นคิ้ว นะครับไม่เหมือนยิว1412กับอะไรนะครับฉัตรพรจันทร์ผู้นะครับนะไม่เหมือนนะครับนะ โอ้ นะครับนะ โอ้ นั่นบะจำบะ บะจำบะเลยนะครับ ยิว 1412 เนี่ยนะครับนะ เดินไปไหนแต่ละที่นะครับ โอ้โห นะครับ น่าจะนะครับ นะครับ ยักย้ายนะครับ <laughs> นะ ดุงดุย ดุงดุยนะครับ ลุงลุงหนูยังไม่แก่นะครับ จุไลรัตน์ 1689 อะไรคะลุงนะครับ เอ้า ยังไม่หลับไม่นอนอีก อิ๊วนะครับ ยิว 1412 ชาแนลนะครับนะ โอ้ย ยังนึกว่าหลับไปแล้วนะ นะครับ แคตตี้พาลุยนะครับ คุณเอ็มสวัสดี 97 เหลืออีก 3 นะครับ โอ้ ตายแล้ว ลืมปิดประตูนะครับ <laughs> นะครับ ลืมปิดประตูหน้าบ้านนะ นะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมามันหอนข้างในนะครับ ขนลุกเหมือนกันนะครับ จริงๆ นะครับ นี่ก็ของศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ กลัวนะครับ ลุงมงคลก็กลัวนะครับ ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ ทำคลิปอยู่ค่ะนะครับ อ๋อ นะครับ ลุงๆ ยังอยู่ค่ะ สนมชาบูนะครับ เมื่อกี้ง่วงไปทีหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับ น่ากลัวนะครับ ถ้าชาบูง่วงนี่ระวังให้ดีนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้นะ นะ เดี๋ยวไปปิดประตูบ้านแป๊บนึง คุยกันไปก่อนนะครับนะ อย่าไม่ต้องรีบไปไหน มีใครขึ้นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้พี่หลวงหรือเปล่านะครับนะ หรือแคตตี้พาลุยนะครับ นะครับ เอาเราลงเลยดีกว่าครับเนาะ ลงเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเนาะ นะครับ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆ คนและขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องทุกๆ ท่านนะครับ นะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับเนี่ย นะ คนที่เป็นสมาชิกนี่เยอะนะครับนะ ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับ